สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กกอกเมื่อย้ายข้างเปลี่ยนขั้ว วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ ท่านทนายรัชพลคนดีจะเป็นตัวแทนถอนตัวของทนายคนเก่า ลุงพลคงตั้งทนายคนใหม่ ทนายท่านนี้มีความรู้ดีได้ศึกษาคดีกับทีมทนายมาแล้วอย่างละเอียดจากยูทูบเบอร์เหล็ก จึงรู้ว่าลุงป้าถูกใส่ร้าย ทีมทนายใหม่จะทำงานเงียบๆ ไม่เลี้ยงคดีให้ยืดยาว ลุงน่าจะหลุดคดีเร็วกว่าสามศาล คิดว่าเป็นทีมทนายท่านนี้ซึ่งถูกส่งมาจาก จุดๆๆ รอเวลาขึ้นศาลอีกไม่นาน หลังจากนี้ลุงต้องเก็บตัวมากขึ้นเพื่อพบพูดคุยกับทีมทนาย ลุงป้าไปทำบุญที่วัดก็สมควร แต่ไม่ควรกินเลี้ยงในสถานที่ที่มีคนมากเกินสิบคน เพราะนักข่าวจะเสนอข่าวด้านลบออกทีวี แค่มีใครในงานทำแก้วหรือจานหลุดมือ พวกเขาก็เสนอข่าวให้ลุงเสียหายได้แล้ว เห็นได้จากคนที่มีเรื่องกันห่างไกล เจ็ดร้อย กิโลเมตร ข่าวก็โยงลุงจนได้ ยิ่งงานเลี้ยงสนุกถึงใกล้เที่ยงคืนล้วนเสียหายทั้งนั้น ไหว้พระหรือกินเลี้ยงข้างบ้านดีกว่า โปรดอย่าชักพาลุงป้าไปแบบนั้นซึ่งไกลบ้านมาก ตอนนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกันของยูทูบเบอร์ผมเอง แม้เป็นพี่ก็ขออยู่เฉยๆ ไม่ขอให้ใครดีกับใครอีกแล้วเพราะเข้าตัว เรื่องเหล่านี้เหมือนเกวียนเล่มเก่า ถูกลากมาจุดเดิม เก่งกันทุกคนต้องแก้กันเอง แต่ขออย่าจิกลุงเพราะจุดมุ่งหมายที่เขามานั้นคือช่วยลุง หลายวันมานี้มียูทูบเบอร์อันดับหนึ่งที่มีแผนอันชาญฉลาด ออกมาไลฟ์สดกลางคืน แย่งคนดูซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว ผมดู YouTube เล็กๆหลายช่องแล้วสงสาร มีคนดูต่ำ สิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย หรือหลายร้อย พอช่องนี้ขึ้นไลฟ์สด คนดูช่องเหล่านั้นลดฮวบยิ่งกว่าน้ำลง ช่องที่ยังไม่ขึ้นไลฟ์ก็รอเวลาเป็นทอดๆดูแล้วเห็นใจช่องปลาซิวปลาสร้อย ตั้งแต่คืนนี้หยุดไลฟ์สดเถิดถ้าไม่มีเรื่องสำคัญมากๆอยากไลฟ์สดก็หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลือกช่วงเวลาเอาอายุห้าสิบแล้ว มีกินมีใช้สบาย ต้องมีน้ำใจโดยไม่มีเล่ซ่อนคมแยบยล ขอบ่นแทนช่อง ยูทูบเบอร์ สอง ถึงเบอร์บ๊วย เพราะพวกเขาไม่กล้าพูดรักถึงเตือนสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ ได้รับการติดต่อจากคุณหมาว่าปัจจุบันถูกนำไปพาดพิงจนเสียหมาไปหมดแล้ว หมานุษย์ทั้งหลาย อย่าเอาคำว่าหมา มาว่ากัน ไม่ว่าหมาพุดเดิ้ล หมาพิทบู หมาหัวเน่า และอีกหลายๆหมา ขอร้องนะครับ ฮ่งฮ่งปอลอกลัวเป็นทนายหมา ฮ่าฮ่าฮ่า หยอกหยอกขำขำครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าคุณทนายใครว่าหมาหรือครับ พี่เบิร์ตหมาก็มีหัวใจนะครับ ทำงานช่วยแม่หาทรัพย์เข้าบ้าน และคอยเคลียร์ใครมีปัญหาปรึกษาพี่เบิร์ตได้นะครับ ถัดมานะครับบอกว่า แขวะยังกะเด็กปัญญาอ่อน ไม่มีวุฒิภาวะเลย สื่อน่าเกลียดมาก ไม่เคยให้ค่าเลย สื่อพวกนี้ไร้ค่า ถัดมานะครับบอกว่า โอ้ยอะไรกับบ้านนี้ เมืองนี้สติปัญญามันหายไปไหนหมด ถึงขาดสติและศีลธรรม เอาเรื่องไร้สาระมาโยงให้สังคม มันหมดความเชื่อถืออะไร ถ้าจะถูกกล่าวให้นามหมาหมาก็ขอเป็นหมาที่จงรักดีกว่าค่ะ มีคนสรรเสริญค่ะ ขอใช้คำว่า พันพรือพันพรือ ก็หมาที่คนรักนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า ขำมากจ้าท่านทนาย สื่อไร้วุฒิภาวะ ขาดคุณธรรมไปหมดแล้ว เพราะความเกลียดแท้ๆ ขอให้พวกเขาชิบหาย ถัดมานะครับบอกว่า ลดตัวลงมาทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับแหล่งข่าว งงมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สื่อมาหมาแบบช่องนั้น ไม่ดูมานานแล้วค่ะ ยิ่งเจ้าของช่องเป็นจุดๆๆด้วย ชื่อน่ารักนะ แต่ทำเสียหมาจุดๆๆหมดเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ สมการที่แปด ปริศนาโทรศัพท์ ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่สอง มีข้อความดังนี้ หลังจากร่างของเด็กน้อยถูกแพทย์ทำการผ่าพิสูจน์ศพถึงสองครั้ง ศพของเด็กน้อยผู้น่าสงสารจึงถูกนำไปทำพิธี ฌาปนกิจตามหลักศาสนา และในวันนั้นบุรุษลึกลับก็ได้โทรเข้ามาอีก พร้อมกับพูดว่านุช อย่าทำเรื่องเล็ก เป็นเรื่องใหญ่ เพียงเท่านั้น พร้อมกับวางสายไป ปริศนาโทรศัพท์ลึกลับดังกล่าว ถูกลบเลือน ลืมหายไปพร้อมกับเจ้าของโทรศัพท์ รีบไปซื้อ โทรศัพท์เครื่องใหม่ เหมือนไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าก่อนหน้านี้ได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อกับใครบ้าง เพื่อให้ทางตำรวจได้ทำการ สืบสวนสอบสวนว่าชายปริศนาดังกล่าวเป็นใคร ทำไมจึงโทรเข้ามาในวันเด็กหายและวันเผาศพ และพูดนัดหมายให้ไปพบที่ไหน พบหรือไม่คุยอะไรกัน และอะไรคือเรื่องเล็กอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่ ถามว่าชายเจ็ดนาทีในเวลานั้นมีศักยภาพขนาดไหนที่จะให้คนนั้นคนนี้โทรเข้ามาและทำให้บุคคลทั้งสองออกไปพบได้ ทนายฟันธงเลยว่าในเวลานั้นชายเจ็ดนาทีไม่มีศักยภาพอะไรเลย ดูได้จากความยากจน แถมเป็นคนต่างถิ่น ไม่มีอิทธิพลหรือพรรคพวก เพื่อนฝูง ที่จะไหว้วานให้ทำในเรื่องดังกล่าวได้ และไม่รู้จะไปทำทำไม ปริศนาดำมืดเหล่านี้หมาตาหรือผู้สูญเสีย ไม่เคยพูดถึงอีกเลย ไม่เคยชี้แจงให้สังคม หายสงสัยถึงชายปริศนาที่โทรมา แถมประเด็นการเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ถูกลืมเลือน การทำให้เด็กน้อย ไปอยู่บนชั้นห้าของภูเขาได้ ชายเจ็ดนาทีกับภรรยาไม่มีศักยภาพทำได้ เพราะตลอดเวลาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่ตอนหนึ่งทุ่ม ทนายถามคำเดียวว่าชายเจ็ดนาทีกับภรรยาเคยหายหน้าไปไหนนานๆหลายชั่วโมงไหม ไม่มีข่าวเลยว่าหายหน้าไปจากหมู่บ้าน ดังนั้นชายเจ็ดนาทีกับภรรยาจะเป็นฆาตกรได้อย่างไร นี่คือสมการที่ต้องถอดให้ได้ ว่าทำไมเพียงเจ็ดนาที ชายเจ็ดนาที กับภรรยาจึงตกเป็นผู้ต้องหาได้อย่างไร ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่แปด ปริศนาโทรศัพท์ ค่ำของคืนวันที่สิบเอ็ด เดือนห้า ปีชวด หนูทอง หลังจากวันนั้นเกือบทั้งวันได้มีการระดมคนช่วยกันตามหาเด็กน้อย ตัวเล็กๆซึ่งหายไปแบบปริศนาไขว้ พอตะวันพบค่ำ วิถีชีวิต ของคนบ้านนอกตามปกติจะกลับสู่เคหะ ของตนเอง เพื่อหุงหาอาหารและพักผ่อนบ้านใครบ้านมัน แต่ค่ำคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นๆ เพราะมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในหมู่บ้าน จึงยังมีคนมาจับกลุ่ม วิพากษ์วิจารณ์กัน ในเหตุการณ์ในวันนั้น และปรึกษาหารือถึงแผนงาน ในการค้นหา ในวันรุ่งขึ้น ได้มีโทรศัพท์ลึกลับ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ชายหรือหญิง คนรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่รู้จักเบอร์ แน่นอนถึงได้โทรเข้ามาถูกต้อง โทรมาเบอร์ของแม่ ให้ไปพบ ณสถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนว่าให้ไปรับอะไรคืนมาสักอย่าง ดังนั้นทั้งพ่อและแม่ของเด็กน้อย จึงได้รีบ รุดไปที่ จุดนัดพบ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นที่ใด แต่บังเอิญแบตโทรศัพท์ใกล้หมดพอดีดังนั้น การนำโทรศัพท์ที่แบตหมดไปจึงไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากต้องทำการ ชาร์จแบตก่อน และด้วยความรีบร้อนจึงฝากโทรศัพท์ให้เพื่อนช่วยชาร์จแบตให้ในระหว่างที่สองสามีภรรยาไปพบบุคคลลึกลับที่โทรศัพท์มา เมื่อสองสามีภรรยาขับรถออกไปพบบุคคลลึกลับแล้ว บุคคลลึกลับ ไม่คิดว่าโทรศัพท์แบตหมด และเจ้าของโทรศัพท์ไม่ได้นำโทรศัพท์ไปด้วย จึงได้โทรเข้ามาอีกครั้ง และบุคคลที่รับสาย กลับไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์ เป็นบุคคลที่รับฝากโทรศัพท์ เมื่อผู้รับฝากโทรศัพท์รับสาย ผู้โทรเข้ามาไม่ได้สอบถามว่าเป็นใครให้แน่ชัด และเข้าใจว่า เจ้าของโทรศัพท์เป็นผู้รับสายเอง จึงได้หัวเราะเยาะเข้ามาในสาย ทำให้ผู้รับโทรศัพท์ งวยงงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้โทรเข้ามาจึงไม่พูดอะไร แต่ได้หัวเราะเยาะและวางหูไป